ที่ฉันเรียกทุกคนมาวันนี้ จะพูดเรื่องภรรยาบุญธรรมของพี่แม็ก
ภรรยาบุญธรรม คืออะไรเหรอคะพี่ซี หนูเคยได้ยินแต่ ลูกบุญธรรม
ก็คือเมียน้อย ที่เอาไว้ออกงานไงสา
อะไรกันซี ผู้ชายเนี่ยจะมีเมียน้อย มันก็เป็นเรื่องปกตินะ
นี่นะพี เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้เหรอคะ
ผมมีเหตุผลนะซี ก็คุณยุ่งตลอด ไม่มีเวลาไปออกงานกับผมเลย ผมก็เลยต้องมีภรรยาบุญธรรมเพื่อไปออกงานด้วย มันจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับผม
แล้วคุณไม่รู้สึกอายบ้างเลยเหรอ
จะอายอะไรซี ผมมีคุณเป็นภรรยายังอายมากกว่าอีก
ฉันขอพูดในฐานะฉันเป็นพี่สาวของแม็กนะ เธอหัดดูสภาพตัวเองบ้างนะ หน้าก็ไม่ได้แต่ง แต่งตัวโทรมแบบเนี้ย เป็นผัวใคร ใครเขาจะกล้าไปออกงานฮะ ขนาดฉันเป็นพี่สาวของแม็ก ฉันยังไม่อยากจะมองเลยแล้วเธอคิดว่าแม็กจะมองเหรอ แม็กมีผู้หญิงคนอื่นก็ถูกแล้วนี่ เธอน่ะ ต้องขอบคุณแม็กเขาด้วยซ้ำ ขนาดเขามีเมียน้อยอ่ะก็ยังดูแลเธอเป็นอย่างดีเลย
อ๋อ เหรอ นี่ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าสามีของฉันไปมีเมียน้อย มันเป็นความผิดของฉัน พี่แม็ก ทำร้ายร่างกายฉันจนฉันแท้งลูก มันก็เป็นความผิดของฉันอีก โลกเนี้ย ไม่ยุติธรรมเลย
ก็เพราะว่าแกแท้งลูกไงซี แกถึงต้องดูแลตัวเองดีๆ ไม่งั้นเนี่ย ผู้ชายหน้าไหน เขาจะอยากได้แกเป็นเมียฮะ ยอมรับความจริงซะบ้าง
ความจริงอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันขอพูดความจริงก่อนเลยแล้วกัน เริ่มจากพี่ลูกปลา ที่บ้านเนี่ยไม่มีกระจกส่องหรือยังไง ถึงไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยน่ารังเกียจขนาดไหน นี่แกฉันจะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายที่พี่คบเนี่ยเขาก็หวังแค่เงินของพี่ พี่มันก็แค่ดอกไม้ข้างทาง สุดท้ายผู้ชายเขาก็ทิ้งพี่ไป ไอ้พวกผู้ชายพวกนั้น มันไม่จริงใจกับพี่เลยสักนิด
นี่ซี มันจะบ้ากันไปแล้วนะ ที่ทุกคนเขาว่าเขาด่าเธอเนี่ย เป็นเพราะเขาเป็นห่วงเธอ เพราะเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนในครอบครัว
เป็นห่วงเหรอคะ นาพีคะ เพิ่งสังเกตนะคะ ว่าเมียใหม่ของนาพีเนี่ย เขาไม่ได้มาด้วย ได้ข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุ จนต้องนอนติดเตียง ไม่มีคนดูแล ส่วนนะพีก็เอาเวลาไปหาสาวเล็กสาวใหญ่เป็นว่าเล่น เอาเงินไปแจกสาวๆจนหมดตัว แล้วยังเสแสร้งเป็นสามีที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น ใช่ไหมคะ พี่แม็ก
พอเถอะซี
ฉันยังพูดไม่จบ คนที่น่าอายที่สุด คงต้องเป็นสา เป็นเมียน้อยพี่ชายตัวเอง เน่าเละทั้งครอบครัว
มันจะมากเกินไปแล้วนะซี
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เรื่องที่สาแอบคบกับพี่ชายตัวเอง
พอเถอะพี่ซี หนูอาย
อายอย่างนั้นเหรอ ตอนแอบคบกับผัวฉัน เธอไม่คิดที่จะอายบ้างหรือยังไง
คุณอย่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเลย คุณไม่เคยได้ยินหรอ ถ้าเรามีปุ๋ยดี ก็ควรแบ่งปันให้กับต้นไม้หลาย ๆ ต้น ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตขึ้นไปเป็นผืนป่า ดังนั้น ผู้ชายรวยก็ต้องเลี้ยงผู้หญิงได้หลายคนเช่นกัน
ปล่อยมือจากน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ คิดแบบนี้ได้ยังไงกันแม็ก เอาอะไรไปเปรียบเทียบ สามีภรรยาแต่งงานกัน ก็ควรจะรักเดียวใจเดียว นายจำตอนที่นายมาขอน้องสาวฉันแต่งงานได้ไหม ตอนนั้นนายทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้แต่งงานกับน้องสาวฉัน ถ้านายรักน้องสาวฉันจริง นายจะไม่มีคนอื่นเด็ดขาด แต่เป็นเพราะว่านายไม่เคยรักน้องสาวฉันจริงๆไง
พี่แม็ก ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพี่อีกนี่เป็นเอกสารฟ้องหย่า ถ้าไม่มีพี่ ฉันต้องแย่แน่
ไม่เป็นไรสิตราบใดที่มีพี่อยู่ จะไม่มีใครมารังแกน้องสาวพี่ทั้งนั้น จำไว้นะ ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง อย่าให้ผู้ชายที่ไม่เห็นค่าในตัวเรามาทำร้ายหัวใจเราแบบนี้อีก
ๆ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะพี่บอส เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป
ไปดูขึ้นรถ
คืนบิงซูมาเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณทำบ้าอะไรเนี่ย มานี่เลยนะ
นี่ คืนบิงซูมานะ
พักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ หลานแม่จะได้แข็งแรง
พี่สะใภ้อย่าทำงานหนักนะคะ
พี่ซีคะ บิงซูกี่ขวบแล้วคะ
ปีนี้10 ขวบแล้วจ้ะ อายุน่าจะน้อยกว่าสานะ เรียกน้องบิงซูก็ได้
นี่แกจะบ้าเหรอ คนกับหมาจะเป็นพี่น้องกันได้ยังไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ อย่าไปถือสาสามเลย
งั้น แม่ขอตัวกลับก่อนนะ
ไว้มาเที่ยวใหม่นะคะ
เออคุณ เดี๋ยวผมออกไปส่งแม่กับน้องๆก่อนนะ อ๋อ เมื่อกี้ผมซื้อชานมไข่มุกมาให้คุณด้วยนะ อยู่ในครัวนะ
ค่ะ บิงซู บิงซู อยู่ไหนลูก บิงซูมาหาแม่แล้ว บิงซู คืนบิงซูมานะ
ก็น้องแกอยากได้ ให้น้องแกจะเป็นอะไรไป แกก็ท้องอยู่ด้วย คนท้องเลี้ยงหมาไม่ดี
แม่คะ แต่บิงซูอยู่กับหนูมา10 ปี สาไม่เคยเลี้ยงหมา จะรู้ใจบิงซูได้ยังไงคะ
พี่แม็ก พี่พาพี่ซีเข้าบ้านก่อนเถอะ พวกเราจะไปละ
จะกลับก็ได้ แต่คืนบิงซูให้พี่ก่อน บิงซูเป็นหมาของพี่ ใครก็ไม่มีสิทธิ์หรือยกบิงซูให้ใครทั้งนั้น
เป็นบ้าไปแล้วเหรอซี
คุณต่างหากที่บ้า นี่คุณเป็นสามีฉันนะ คุณจะยกบิงซูให้น้องสาวคุณได้ยังไง แบบนี้ก็ได้เหรอ
ซี ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ในปัสสาวะของสุนัขมันมีเชื้อโรค มันอาจจะส่งผลต่อลูกเราได้นะ
หุบปากไปเลย ฉันไม่อยากฟังคุณ คืนบิงซูมาเดี๋ยวนี้
พี่ซี พี่ซีให้หนูเถอะนะคะ
สา ถ้าเกิดว่าสาอยากเลี้ยงหมา พี่ซื้อตัวใหม่ให้สาก็ได้ แต่คืนบิงซูให้พี่เถอะนะ
อยากได้คืนนักใช่ไหม งั้นก็เอาไปเลย
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยรู้ตัวไหมฮะ
ซีมานี่เลยนะ กับหมาแค่ตัวเดียวทำน้องผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ ขายหน้าชะมัดเลย สา เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรนะ นี่ คุณรีบไปขอโทษแม่กับน้องสาวผมเลยนะ วันนี้คุณหักหน้าผมต่อหน้าญาติๆของผมแล้วผมจะเอาหน้าที่ไหนไปมองหน้าทุกคนล่ะ
ก็ไม่ต้องมองสิ ฉันจะพาบิงซูไปหาหมอ เสร็จแล้ว ฉันก็จะกลับไปอยู่ที่บ้าน พรุ่งนี้ ไปเจอกันที่อำเภอ เราสองคนหย่ากัน ส่วนลูก ฉันจะเป็นคนเลี้ยงเอง ลูกต้องใช้นามสกุลของฉัน คุณไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้อง
กับไอ้แค่หมาตัวเดียว คุณถึงกับจะหย่ากับผมเลยเหรอ
ตั้งแต่เรียนมัธยม จนจบมหาลัย แต่งงานอยู่กินกับคุณ ฉันอยู่กับบิงซูมา10 ปี อยู่กับคุณแค่3 ปี จู่ๆคุณจะมายกบิงซูให้คนอื่นง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
กับไอ้เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ เมื่อตะกี้ ฉันถูกย่าคุณแกล้ง แล้วคุณช่วยฉันไหม คุณปกป้องฉันหรือเปล่า ฉันไม่อยากพูดอะไรเยอะ หย่ากัน จะได้จบ
ได้ ในเมื่อคุณอยากหย่า หย่าก็หย่า แต่ผมจะทำให้คุณไม่ได้อยู่กับไอ้หมาตัวนี้เอามานี่
นี่
เอามานี่
นี่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้ แกจะทำอะไรลูกสาวฉัน
พ่อมาก็ดีแล้วครับ พ่อช่วยคุยกับซีหน่อยสิครับ
นี่แกทำร้ายร่างกายลูกสาวฉันเหรอ
คือ
อิสระเลว ลูกฉันฉันเลี้ยงมาอย่างดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแล้วแกเป็นใครบังอาจมาทำร้ายลูกสาวฉันฮะ
พ่อคะ หนูอยากกลับบ้านค่ะ แล้วหนูจะหย่ากับเขาด้วย
ผมไม่หย่าพ่อครับ
หุบปากไปเลยนะ แล้วอย่าสำคัญตัวเองผิดเลย คนบ้านแกมันใจดำอำมหิต รังแกได้แม้กระทั่งคนท้อง แล้วยังจะยกบิงซูให้คนอื่นอีก ฉันจะบอกอะไรให้แกนะ บิงซูไม่ใช่แค่หมา แต่บิงซูคือครอบครัวของฉัน คนอย่างแกเนี่ยมันเลว ทำร้ายแม้กระทั่งเมียตัวเองแล้วยังคิดจะฆ่าบิงซูอีก คนจิตไม่ปกติอย่างแกนะ ไม่สมควรจะอยู่กับใครทั้งนั้น กลับบ้านเราเถอะลูก
ค่ะ
พี่สะพ้าย เฮ้ย นี่วันซวยอะไรของฉันเนี่ย อากาศก็โคตรจะร้อนแถมยังต้องมาส่งแม่อีก แล้วแม่ถือขยะอะไรมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด
นี่ไม่ใช่ขยะนะลูก
พี่สะพ้าย เปิดประตู
อ้าวลูกปลา มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
แม่เข้ามาสิยืนมือทำไมล่ะ นี่ลูกสะใภ้แม่ดูแลแม่ไม่ดีใช่ไหมแม่ถึงได้หนีไปหาฉันอะ เนี่ยพี่สะใภ้มันหมายความว่ายังไงอะนี่พี่คิดว่าแม่แก่แล้วไม่อยากดูแลแม่ใช่ไหม
ลูกปลาเธอใจเย็นก่อนนะ มีอะไรอ่ะเธอค่อยพูดค่อยๆจากันก็ได้ เธอนั่งก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้ ไหมคะ ค่อยๆเดินนะคะ แม่คะ แม่ไปบ้านลูกปลาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ ทำไมแม่ไม่เห็นบอกหนูเลยอะ หนูกับพี่ฟู่ทำอะไรให้แม่ไม่พอใจหรือเปล่าคะ แม่บอกหนูได้เลยนะคะ หนูสองคนจะได้ปรับปรุงตัวค่ะ
ไม่หรอกดาวนี่ หนูเป็นสะใภ้ที่กตัญญูดูแลแม่เป็นอย่างดีไม่มีขาดตกบกพร่องสักเรื่องเลยลูก
แม่ แม่พูดอย่างนี้หนูไม่โอเคเลยนะคะ แม่หาว่าหนูไม่กตัญญูเหรอคะ แม่ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ หน้าที่ดูแลแม่ก็คือหน้าที่ของลูกชาย และอีกอย่างหนูก็มีการมีงานต้องทำจะเอาเวลาไหนไปดูแลแม่คะ
ปา ลูกเข้าใจผิดแล้ว ที่จริงวันนี้ที่แม่ไปที่บ้านน่ะ แม่ตั้งใจจะเอาผ้าห่มผืนใหม่ เนี่ยที่แม่ซื้อแม่ตั้งใจจะเอาไปให้หลานนะจ๊ะ แล้วก็จะคุยธุระด้วยนิดหน่อย แม่ไม่ได้ตั้งใจจะไปค้างที่บ้านปาหรอกจ้ะ
ผ้าห่มตลาดนัดนี่เหรอคะ ลูกหนูไม่ใช้หรอกค่ะ มันคัน มีอะไรแม่ก็รีบพูดมาจะได้รีบกลับ
คืนนี้จ้ะ เมื่อ2 วันก่อนเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาติดต่อมา เรื่อง เงินชดเชย ค่าเวรคืนที่ดินของพ่อกับแม่ที่บ้านนอกน่ะ
เจ้าหน้าที่ว่าไงบ้างคะแม่ ทางรัฐบาลเขาให้เงินแม่มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วทำไมแม่ไม่บอกหนูตั้งแต่แรกล่ะคะ หนูอ่ะเป็นลูกรักของพ่อกับแม่ เงินที่ได้มา แม่ต้องให้หนูนะคะ
แม่คะ ที่ดินผืนนั้นน่ะเป็นสมบัติที่พ่อเก็บไว้ให้แม่นะคะ ในเมื่อตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้วอ่ะ แม่ก็ควรเก็บไว้คนเดียวนะคะไม่ควรจะแบ่งให้ใครทั้งนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ตอนนี้พวกหนูก็โตกันแล้วทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แล้ว เงินทั้งหมดอ่ะเก็บไว้กับแม่ดีที่สุดแล้วค่ะ
พี่สะใภ้ไม่เอา มันก็ถูกอยู่แล้วนี่ มันไม่มีส่วนของพี่สะใภ้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เงินเนี่ยมันควรอยู่กับฉัน เพราะฉันเป็นลูกแท้ๆของแม่ แถมยังเป็นลูกรักของพ่อกับแม่ด้วย แม่คะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ เงินที่ได้มา หนูจะเอาไว้ดูแลแม่ ตอนที่แม่แก่ชราไงคะ
ก็ไหนเธอบอกว่า หน้าที่ของการดูแลแม่ เป็นหน้าที่ของลูกชายไง ไม่เกี่ยวกับลูกสาวไม่ใช่หรอ
ไม่เกี่ยวกับฉัน แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับคนนอกของเธอด้วยเหรอ แม่คะ ว่าแต่ เงินที่ได้จากการเวนคืนที่ดิน แม่ได้เท่าไหร่หรอคะ
ความจริงแล้ว ช่วงก่อนที่พ่อแกจะเสียน่ะ พ่อไปยืมเงินที่ลุงแป๊ะ200,000 บาท และตอนเนี้ย ลุงแป๊ะก็มาทวงที่แม่ แม่ก็เลย
อะไรนะ ทวงหนี้
ใช่ใช่จ้ะ แม่เองก็แก่แล้ว รายได้ทางไหนก็ไม่มีเลย แม่ไม่รู้จะไปเอาเงินแสนมาคืนให้ลุงเขาที่ไหน แล้วลุงแป๊ะแกก็เลยบอกว่า หนี้ที่พ่อแม่ก่อเอาไว้ ก็ให้พวกลูกๆรับผิดชอบแทนน่ะ
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย หนี้ที่พ่อกับแม่ก่อ จะมาให้ลูกใช้แทนได้ยังไง แม่ก็ให้พี่ฟู่กับพี่สะใภ้ใช้แทนแม่สิ จะมาให้หนูใช้แทนได้ยังไง แม่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าหนูอะแต่งงานออกจากบ้านไปแล้ว แม่ไม่เคยได้ยินสุภาษิตจีนที่เขาว่าหรอคะ ผู้หญิงที่แต่งงานออกจากบ้านไปแล้ว ก็เปรียบเสมือนน้ำที่สาดออกจากบ้าน ฉะนั้นหนี้ก้อนนี้ไม่เกี่ยวกับหนู
ลูกปลา นี่เธอพูดอะไรออกมา รู้ตัวบ้างไหม แม่เป็นคนให้กำเนิดเธอ เลี้ยงเธอจนโต ส่งเสียเธอจนเรียนจบมหาลัย แม้กระทั่งตอนที่เธอแต่งงาน แม่ก็ยังให้เงินเธอไปตั้งตัว แถมยังไม่พอ แม่ยังช่วยเธอเลี้ยงลูกอีก จนลูกเธอโตเข้าโรงเรียนอะ ทั้งหมดนี้เธอลืมไปแล้วเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้เธอรู้ไว้นะ เลี้ยงหมา หมามันยังรู้จักรักเจ้านายมันเลยที่สิ่งที่แกทำลงไปอะแกไม่อายหมาบ้างหรือไง
นี่ปากหรือชักโครกแกหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันก็มีครอบครัว มีรายจ่ายก็ตั้งเยอะ จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้แทนแม่ ฉันก็อยากดูแลแม่ แต่แม่มีเงินให้ฉันหรือเปล่าล่ะ แต่พี่เป็นลูกกตัญญูของแม่นี่ พี่ก็ใช้หนี้แทนแม่สิ
คำก็เงิน สองคำก็เงิน นี่ถ้าแม่ไม่มีเงินอะแม่ก็ไม่ใช่แม่เธอแล้วใช่ไหม แม่มีไว้ให้ตอบแทนบุญคุณ ไม่ได้มีให้ขุดเลือดขุดเนื้อ เธอเองอะก็เป็นแม่คนเหมือนกัน นี่เธอไม่กลัวบ้างเหรอ ว่าสักวันหนึ่งอะลูกเธอจะทำแบบที่เธอทำบ้างอะ แม่คะ แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูกับพี่ฟู่จะหาเงินมาชดใช้หนี้ให้แม่เองค่ะ
แม่ขอบใจหนูมากจริงๆนะ ที่ดูแลแม่เป็นอย่างดีตลอดมา ความจริงแล้ว แม่ได้เงินจากการเวนคืนที่ดินแล้วล่ะ เงินที่ได้จากการเวนคืนที่ดินทั้งหมดน่ะ1,500,000 บาท ทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าใบนี้ ก่อนที่พ่อจะเสีย พ่อสั่งเสียไว้ว่า ลูกคนไหนที่ดูแลและกตัญญูต่อแม่ ก็ให้แม่มอบทรัพย์สมบัติของแม่ให้กับลูกคนนั้น ตอนเนี้ยแม่รู้แล้วล่ะ ว่าแม่จะมอบเงินเนี้ยให้กับใคร ดาวนี่ ลูกรับเงินนี่เอาไว้นะ
แม่คะ แม่เก็บเงินทั้งหมดนี้ไว้เถอะค่ะ แล้วแม่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าหนูกับพี่ฟู่อ่ะจะไม่ดูแลแม่ หนูเองก็มีลูกเหมือนกัน ความกตัญญูอ่ะเป็นพื้นฐานที่ลูกหลานทุกคนต้องมีอยู่แล้วค่ะ ถ้าลูกหลานมัวแต่จะหวังทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่อะแล้วพ่อแม่จะเลี้ยงดูเรามาเพื่ออะไรล่ะคะ
ลูกค้าไม่คิดจะสั่งอะไรหน่อยเหรอคะ นั่งมาจะชั่วโมงนึงแล้วนะคะ เป็นบ้าหรือไง ถามก็ไม่ตอบ
เป็นอะไรลูกปลาหน้าไม่รับแขกเลย
ก็ลูกค้าน่ะสิกวนประสาทฉัน
เอานะลูกค้ายังไงก็เป็นลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้า
เชิญจ้า
นี่ว่าจะคุยอะไรกัน
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ผู้หญิงคนนั้นสิคะ มานั่งเป็นชั่วโมงแล้ว ไม่ยอมสั่งอาหารสักทีอะค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจัดการเอง
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการร้านนี้นะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมเห็นคุณลูกค้านั่งนี่ตั้งนานแล้วนะครับ
อ๋อ พอดีฉันมารอแฟนฉันนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของเขา
สงสัยแฟนคุณคงติดธุระ งั้นเชิญคุณนั่งรอก่อนนะครับ
พี่บอส
ซี ได้ครับ
คุณบอส
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นใช่แฟนของคุณไหม
ใช่ครับผู้จัดการ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษที่แฟนผมมาวุ่นวายที่ร้านนะครับ
พอละ ผมเข้าใจละ แล้ววันนี้ วันเกิดของนายใช่ไหม
ผู้จัดการรู้ได้ยังไงครับ
ก็ผู้หญิงคนนั้น เป็นคนบอกผมเอง ว่าเขาอะมารอฉลองงานวันเกิดกับแฟนของเขา แล้วนี่คุณปล่อยให้เขารอเป็นชั่วโมงได้ยังไง
งานผมเลิกกะตั้งแต่5 โมงแล้วครับ แต่ผมเห็นว่าที่ร้านยังมีลูกค้าเยอะอยู่เลยครับก็เลยช่วยที่ร้านต่อ
นี่คุณ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับคุณดีเนี่ย เอาเป็นว่า ทางร้าน คุณไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมจัดการเองนะ วันหลังอ่ะคุณต้องแยกแยะ จัดการความสำคัญใหม่นะ คุณควรให้ความสำคัญคนที่รักคุณ ไม่ใช่เอาแต่บ้างานนะบอส เวลางานวันนี้ คุณก็หมดแล้ว ผมว่าคุณนี่ไปหาแฟนคุณเถอะ อย่าปล่อยให้เขารอนานเลย
ผมเข้าใจแล้วครับผู้จัดการ ขอบคุณมากเลยนะครับ ซี พี่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ซีรอนานน่ะ
พี่อ่ะก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ ไม่เป็นไรค่ะ งั้น เรามาเป่าเค้กกันดีกว่า นี่
โห
นี่หนูทำเองเลยนะ เค้กผลไม้ของโปรดพี่ไง
น่ากินมากเลยนะ ซีนี่น่ารักกับพี่ตลอดเลยนะ
Happy Birthday นะคะ